แต่เฉียงไม่ได้เพราะว่านี้ไม่ถนัด ตอนนี้มันกระดกมัน เฮ้ยออกแล้ว
ปกติเข้าครัวบ้างวะ
ปกติเข้าครัวแต่ว่าไม่ได้นั่งพับเพียบแบบนี้ บอกเลยว่าแม่เบี้ยก็แม่เบี้ยเหอะแม่เบี้ยก็แม่เบี้ยเหอะฉากขูดมะพร้าวในตำนานจะเปลี่ยนไป ไม่ได้ขูดอย่างเดียวเดี๋ยวเรามีทั้งบีบทั้งคั้นด้วย ให้ดูซีน love scene แบบไทยๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาหาโอกาสจูจีกันยังไงนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเฮ้ยมันดูแบบมันคลาสสิกจังเลยอ่ะน่ารักมากเลยนะ ฟินฟิน ฟินจนน้ำตาไหลตอนเนี้ยวัน ในเรือนครัวมันมีควันไฟแต่ในหัวใจมีแต่เธอ หยอดทุกเม็ดดูซีนนี้ผ่านไปแล้วชวนแฟนไปซื้อมะพร้าวมาคั้น มาคั้นมะพร้าวที่บ้านฉันไหม